สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ จากเซนติเมตรเป็นนิ้ว หรือว่าจากนิ้วเป็นเซนติเมตรนะครับ บางทีเราก็ทำเอกสารวิชาการหรือว่าวิทยานิพนธ์ภาคนิพนธ์อะไรต่างๆนะครับ ก็ทางมหาลัยก็จะกำหนดให้ใช้ขนาดนะครับของกระดาษกั้นหน้ากั้นหลังนะครับ บางสถาบันก็จะเป็นนิ้ว บางสถาบันก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ขึ้นไปที่โปรแกรม Microsoft Word กันนะครับ สังเกตนะครับ ตรงที่บริเวณนี้นะครับ ไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ ruler ตรงนี้นะครับ ว่ามีขนาดไหนนะครับ อันนี้ดูเลยนะครับว่าเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าจากเล็กๆนะครับอ่านะครับ แล้วก็เค้าโครงนะครับ เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตนะครับ จะเป็นเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรอยู่นะครับ เซนติเมตรนะครับ อ่า นะครับ ครับ ก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ให้จากเปลี่ยนจากเซนติเมตรเป็นนิ้วนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือก จากนั้นให้ไปหาขั้นสูงตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ไฟล์ Option นะครับ แล้วก็ Advanced นะครับ คือขั้นสูงนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็สังเกตดูจุดที่เป็นคำว่าเซนติเมตรนะครับ เจอแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นนิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง ก็จะเป็นนิ้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เวลาเราตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็ไปที่ขนาดตรงนี้นะครับ จะเป็น เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่เล่นระยะขอบนี่ครับ ระยะขอบ แล้วก็ระยะขอบกำหนดเองนะครับ ส่วนมากข้างบนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ด้านซ้ายก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ด้านล่างก็ หนึ่ง นิ้ว ด้านขวาก็ หนึ่ง นิ้วนะครับ แนวตั้งนะครับ นะครับ อ่า แล้วก็กระดาษ เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาก็กดตกลงนะครับ อันนี้ก็เป็นกั้นหน้าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ วันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนจากนิ้วเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากรณีเดียวกันจะเปลี่ยนจากนิ้วเป็นเซนติเมตรก็ให้ไปที่เดิมนะครับ ไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือก ตัวเลือกแล้วก็ขั้นสูง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก เซนติเมตร เป็นนิ้วเป็นนิ้วจากนิ้วเป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็จะเป็นเซนติเมตร โอเคนะครับ แค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ